ลองมาดูพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งครับองค์นี้ถ้าเรามองโดยทั่วๆไปอาจจะ มีข้อแตกต่าง ที่ ค่อนข้างจะไม่เหมือนกับพระสมเด็จ ในการตัดขอบกันนะครับเราจะเห็นว่า ขอบด้าน ซ้ายมือของเราหรือด้านขวามือ ขององค์พระนี่ ก็จะ เกือบจะชิดขอบเลยทีเดียวนะครับแล้วส่วนของด้านของ ขวามือของเราหรือด้านซ้ายมือขององค์พระนี่ก็มีส่วนที่เว้นออกมาแต่ถ้าเราสังเกตจาก การวางกรอบเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ ถ้าเรามองก็คือเป็นลักษณะของการวางกรอบไว้เป็นรูปแบบของพระสมเด็จ เหมือนกันกับทุกๆรุ่นทุกๆพิมพ์นะครับเหมือนกันกับทุกๆพิมพ์ สังเกตได้ยังไงก็คือเราสังเกตจากขอบกระจกตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะ เฉียดลงมานะครับแต่ในการตัดนี่เขาตัดเผื่อขอบออกมานะครับก็คือตัดเผื่อขอบออกมาก็เลยทำให้ส่วนทางนี้นี่ มีส่วนที่ ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับแต่ในส่วนทางนี้นี่จริงๆแล้วคือเขาตัดนี่เขาไม่ตัดตามขอบที่กำหนดเอาไว้นะครับเนี่ยเขาไม่ได้ตัดตามขอบ เนี่ยสังเกตไหมครับคือขอบนี้ถ้าเราลากลงมาก็จะจดลงตรงนี้พอดี เขาก็เลยไม่ได้ตัดตามขอบแต่เขาตัดชิดเข้ามานะครับแต่ยังไงก็ตามก็คือ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ถ้าเราดูจาก กรอบที่เป็น ยังมีขอบที่ให้เราได้เห็นอยู่ ก็สามารถที่จะรู้ได้ทันทีว่าเป็นลักษณะพุทธศิลป์ที่ไม่ได้แตกต่างกัน เรามาดูถึง ในเรื่องของ การเอียงเหมือนกันครับองค์นี้ก็การเอียงก็อยู่ในเกณฑ์ที่องศาที่ ลักษณะที่พอเหมาะเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของเศียรนี่จะเป็นผลมะตูมใหญ่เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นลำตัว หรือลำแขนอันนี้ก็ได้สัดส่วนที่ สวยงามไม่อวบอ้วนจนเกินไป แต่ถ้าคนที่เขาตีเขาก็จะตีเป็นยุคกลางนะครับองค์นี้จะตีเป็นยุคกลางด้วยกัน ส่วนในเรื่องของฐานที่1กับฐานที่3นั้นก็ย่อมสูงกว่า ฐานที่2อยู่แล้วนะครับเราก็สังเกตได้ง่ายๆแล้วก็ในส่วนของเห็นไหมครับความห่างของ ฐานที่1กับซุ้มนะครับก็จะมีความห่าง กว่าทางด้านนี้นะครับทางด้านของขวามือของเรานี่เล็กน้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเนี่ยให้เข้าใจนี่เห็นไหม ก็จะมีความห่างกว่ากันเล็กน้อยอยู่ แต่มวลสารเห็นไหมครับก็จะมีมวลสารที่ครบถ้วนนะครับ เป็นลักษณะของมวลสารที่ครบถ้วน ถ้าเป็นของที่เขาทำขึ้นมาเลียนแบบนี้เราจะเห็นว่ามี เหมือนกับเปื้อนโคลนเหมือนกับสิ่งดำๆแต่อันนี้ก็คือเป็นเนื้อของพระนะครับ ถึงจะเก่าแต่ไม่ได้สกปรกนะครับคือถ้าเรามองเห็นไหม ความ เนื้อขององค์พระ ก็ถึงจะเก่าดูยังไงเก่าก็คือจะไม่มีลักษณะของ สิ่งที่เรามองว่าสกปรกเกิดขึ้นนะสังเกตไหมครับตัว ขอบกระจกเห็นไหมที่ในส่วนตัดนี่เขาตัดเกินออกมาก็เลยทำให้ส่วนของขวามือนี่ ทำให้ ส่วนของขวามือนี่ยังเหลืออยู่เยอะนะครับไม่ได้ตัดตามขอบที่เขากำหนดไว้เหมือนกับพระสมเด็จ ทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะเห็นไหมครับ คือความสวยงามขององค์พระนะครับทีนี้เรามาดู ด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลัง เนี่ยความเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหม ความ หลุดก่อนตามธรรมชาตินะรอยหนอนด้น รอยอะไรต่างๆนี่มันก็ผุดขึ้นตามธรรมชาติ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าธรรมชาติของ น้ำตามขอบนี่ก็คือจะเป็นลักษณะของการก่อนลงไป ซึ่งจะไม่ได้ตรงเป๊ะเหมือนกับของสมัยใหม่ที่เขาทำขึ้นมา เนี่ยเห็นสังเกตเนื้อไหมครับก็คือนี่ องค์นี้ถ้าผมดูแล้วก็เป็นลักษณะของการ ผสมในยุคกลางนี่ ก็เอา เนื้อว่านสดมาผสมนะครับ มันก็จะออกมาหรือเอา เนื้อของ ยางไม้นะครับ องค์นี้เป็นลักษณะของการเอาเนื้อยางไม้มาผสม เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เวลาออกมานะก็จะได้ออกมาอย่าง ที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ เนี่ยก็เป็นลักษณะของยางไม้ที่นำมาเป็นส่วนผสมก็เลยทำให้สีสันขององค์พระนี่ กลายเป็นเหมือนกับ ยางไม้เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้อง ให้เข้าใจเวลาดู เราให้รู้ว่า เนื้อพระสมเด็จนี่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับมีลักษณะที่ มีมากมาย ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ว่าพระสมเด็จวัดระฆังนี่ จะมีเนื้อที่เหมือนกันมีส่วนผสมที่เหมือนกันไม่ใช่ครับ แต่ที่มีเนื้อเหมือนกันส่วนผสมเหมือนกันก็จะเป็นของ บางขุนพรหมกับเกศชโยครับตรงนี้ก็คงอยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ได้มีความเข้าใจกันสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงแค่